สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชนเจริญแสวงรัตน์นะครับ เป็นหัวหน้าโครงการการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีพลาสมาแบบจุ่ม ในการกำจัดสารเคมี และเชื้อปนเปื้อนในพริกนะครับ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนทีมวิจัยนะครับ มา แชร์ลิงนะครับ มาเล่าให้ฟังว่าเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ มันจะมาช่วยเกษตรกรนะครับ จะมาช่วยผู้บริโภคในเรื่องของปัญหาทางด้าน Food Safety ได้อย่างไรนะครับโดยที่งานงานวิจัยตัวนี้นะครับ เราได้รับสนับรับการสนับสนุนนะครับ จากพี่ใหญ่ใจดีนะครับ ก็คือ สวก.ของเรานั่นเองนะครับ ก็คือสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ รวมทั้งอุทยานวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ในทีมวิจัยของเรานะครับ ขออนุญาตแนะนำเบื้องต้นนะครับ ก็คือมีผมชนเจริญนะครับ เป็นหัวหน้าโครงการนะครับ แล้วก็มีทีมวิจัยนะครับ ที่เราประกอบร่างจาก ผู้เชี่ยวชาญนะครับในหลากหลายสาขานะครับ มีท่านอาจารย์ธีรวรรณบุญญวรรณนะครับ จาก คณะ วิทยาศาสตร์นะครับ มีท่านอาจารย์คมกิจจากคณะ วิศวกรรมศาสตร์นะครับ มีท่านอาจารย์ยุทธนานะครับ จากคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับ แล้วก็มีอีกสองท่านที่มาจากคณะเกษตรมชนะครับ ก็คือท่านอาจารย์สงวนศักดิ์ แล้วก็ท่านอาจารย์ธนชัยนะครับ ประกอบร่างกันในการทำงานร่วมกันนะครับ ผมขอเล่า motivation นะครับ หรือว่าแรงจูงใจนะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องการพัฒนานวัตกรรมเรื่องของพลาสมาเกิดขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านจะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่า ใน ปี สองพันห้าสิบ เนี่ยประชากรของโลกเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าสิบ จะกระโดดประชากรโลกจะกระโดดไปแตะถึง หนึ่งหมื่น ล้านคนนะครับ แน่นอนเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นนะครับ ความต้องการอาหารก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ข้อมูลก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรม แล้วก็มีการส่งออก ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ ไปให้ไปให้หลากหลายประเทศนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลที่น่าตกใจอันนึงก็คือสถิติการส่งออกนะครับ สินค้าเกษตรเนี่ยนะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย มีแนวโน้มหรือมีมีทิศทางที่ลดลงนะครับ เนื่องจากถูกปฏิเสธการนำเข้าจากประเทศคู่ค้าในหลายๆประเทศนะครับ เหตุผลหลักๆก็คืออาจจะเป็นเนื่องจากของกฎระเบียบ นะครับ ในแต่ละประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเอง หรือว่าทาง อี ยู เอง หรือแม้กระทั่งทาง ในฝั่งเอเชียเองก็ตามนะครับ ผมยกตัวอย่างดูท่านดูในกราฟนะครับ ก็คือเรื่องของข้าวแล้วกันนะครับ ข้าวเนี่ยเป็นสินค้าที่ ไทยเป็นประเทศที่ปลูกข้าวเยอะนะครับ แต่ของเราเนี่ยเราก็ส่งออกข้าวได้ลดลงนะครับ ยิ่งยิ่งน่ากลัวไปกว่านั้นก็คือข้าวของเราเนี่ยเราถูก ทั้งอินเดียแล้วก็เวียดนามเนี่ยเนี่ยนะครับแซงในการเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกนะครับ นอกจากนี้ครับเรามีข้อมูลว่า สินค้าเกษตรนะครับที่ส่งออกไปอย่างอเมริกาเนี่ยถูกตีกลับ นะครับมูลค่ารวมแล้วเนี่ยหกร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับสาเหตุหลักของการตีกลับนะครับหลักๆเลยคือเรื่องของปัญหาเรื่อง Food Safety ครับก็คือไปพบว่าสินค้าเกษตรอาหารของเราพวกนี้นะครับมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์นะครับแล้วก็สารเคมีตกค้างนะครับที่เกินค่ามาตรฐานที่ประเทศสหรัฐอเมริกากำหนดไว้ นั่นหมายความว่าตอนนี้นะฮะสินค้าเกษตรเราเนี่ยเจอปัญหาด้าน Food Safety ละนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับท่านลองดูข้อมูลจากกราฟที่ผมมีนะครับ คนไทยเองนะครับก็เจอปัญหาทางด้าน Food Safety เช่นเดียวกันนะครับจะเห็นว่าโดยเฉลี่ยต่อปีนะครับ เรามีผู้ป่วยนะครับเฉลี่ยต่อปีประมาณ สี่พันสี่ร้อย คนที่ป่วยจากปัญหาเรื่องของ Food Safety นะครับใน สี่พันสี่ร้อย คนต่อปีเนี่ยเสียชีวิตถึงประมาณ หกร้อย คน หรือคิดเป็นประมาณเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะครับและเรายังมีค่าใช้จ่ายเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการ ทางด้านสาธารณสุขในการรักษาคนที่ป่วยจากปัญหาเรื่อง Food Safety อีกประมาณยี่สิบกว่าล้านบาทต่อปี นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะคนทั้งโลกนะครับ เรื่องของปัญหา Food Safety ได้มาถึงคนไทยและได้มาถึงหน้าบ้านท่านแล้วนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะฮะประเทศไทยครับเป็นประเทศเกษตรกรรมอย่างที่ผมบอกนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะอาหารที่เป็นเสน่ห์ของคนไทยคืออาหารที่มีรสชาติจัดจ้านมีรสชาติเผ็ดนะครับแน่นอนเมื่ออาหารที่มีรสชาติเผ็ดแล้วเนี่ย วัตถุดิบสำคัญในการทำให้อาหารดังกล่าวมีรสชาติเผ็ดก็คือพริกนั่นเองนะครับ ข้อมูลต่อไปนี้นะครับที่เราได้มาจากเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีจำกัดจำกัดศัตรูพืชหรือว่าไทยแพนนะครับ เขาได้มีการสุ่มตรวจนะครับพริกที่อยู่ใน local market นะครับแล้วก็ในห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ พริกเนี่ยมีค่ามีมีสารเคมีตกค้างนะครับเกินค่ามาตรฐาน นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในปี หกสิบ นะครับลดเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้จะเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะปัญหาหลักๆของคนไทยนะครับคือเรื่องของ Food Safety นะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย จากเรื่องของสถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยทำให้ supply chain เรื่องของอาหารเนี่ยเกิดการ short ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย demand มันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องมานั่งคิดว่าเราจะแก้ปัญหาดังกล่าวได้อย่างไรบ้างนะครับวิธีการแก้ปัญหาดังกล่าวมีหลากหลายวิธีนะครับแต่เราขอเสนอวิธีหนึ่งก็คือการใช้เทคโนโลยีพลาสมาครับ เทคโนโลยีพลาสมาคืออะไรนะครับผมให้ข้อมูลอย่างนี้ พลาสมาคือสถานะที่สี่นะครับทุกท่านรู้จักเรียนวิทยาศาสตร์มาทุกท่านจะรู้จักเมื่อก่อนเรามีสามสถานะ คือของแข็งของเหลว แล้วก็ก๊าซถูกไหมครับ ผมยกตัวอย่างก็คือน้ำแข็งแล้วกันนะครับ น้ำแข็งเนี่ยเป็นเป็นของแข็งนะครับ ถ้าเราให้ความร้อนใส่พลังงานเข้าไปนะครับ น้ำแข็งจะเกิดการละลายนะครับ กลายเป็นสถานะที่สองก็คือน้ำนะครับ ก็คือของเหลวนั่นเองนะครับ ในสถานะที่สองนี้ถ้าเรายังคงให้พลังงานเข้าไป พลังงานความร้อนเข้าไปนะครับ น้ำของเราเนี่ยจะกลายร่างเป็นก๊าซ ก็คือกลายเป็นสถานะที่สามละนะครับ และในสถานะที่สามเราคงให้ความร้อนเข้าไปอีกนะครับ ก๊าซดังกล่าวจะเกิดการแตกตัวเกิดขึ้นนะครับ การแตกตัวดังกล่าวจะกลายร่างเป็นสถานะที่สี่นะครับ และสถานะที่สี่นี่เองที่เราเรียกว่าพลาสมานะครับ เมื่อเกิดพลาสมาเกิดขึ้นนะครับ จะมี Product หรือว่าผลผลิตเกิดขึ้นเยอะมาก แต่ผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับในสองกลุ่มที่เราสนใจและจะเอาไปใช้จัดการกับด้าน Food Safety ก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ชื่อว่า อาร์ โอ เอส นะครับ ก็คือ Reactive Oxygen Species นะครับ และกลุ่มที่สองคือ อาร์ เอ็น เอส นะครับ Reactive Nitrogen Species นะครับ ซึ่งทั้ง อาร์ โอ เอส และ อาร์ เอ็น เอส ตัวนี้มีประโยชน์ครับนะครับกับทั้งเกษตรก็คือเร่งสามารถช่วยเร่งโตในการปลูกพืชผักได้นะครับ หรือสอง สามารถไปจัดการกับเรื่องของ Food Safety ไม่ว่าจะเป็นล้างสารเคมีนะครับ หรือว่าฆ่าเชื้อได้นะครับ หรือแม้กระทั่งทั้ง อาร์ โอ เอส และ อาร์ เอ็น เอส ตัวนี้นะครับ สามารถไปใช้ในการยืดอายุผลิตภัณฑ์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราสามารถใช้ผลผลิตของพลาสมาที่เกิดขึ้นนี้ในการทำให้น้ำเสียเนี่ยนะครับ กลับมาสู่น้ำที่มีคุณค่าคุณค่าที่ดีขึ้น หรือว่ามีปริมาณออกซิเจนที่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ นี่คือประโยชน์นะของเทคโนโลยีพลาสมานะครับ แล้วก็มีการใช้จริงไปแล้วนะครับในหลากหลายประเทศนะ ผมให้ข้อผมให้ท่านดูข้อมูลตัวนี้นะครับ นี่คือจำนวน paper นะครับที่ตีพิมพ์นะครับทางด้านพลาสมาเกษตรนะครับ จะเห็นว่ามีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นมากทุกปี นั่นหมายความว่าเทคโนโลยีพลาสมาเกษตรพลาสมาตัวนี้นะฮะจะสามารถนำมาใช้กับทางด้าน Food Safety หรือว่าทางเกษตรได้แน่นอนนะครับ แล้วก็กลายเป็น hot issue แน่ hot issue แน่นอนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยสนใจเอาเทคโนโลยีทางด้านพลาสมามาครับมาใช้กับปัญหาเรื่องของสารเคมีตกค้างที่อยู่ในพริกนะครับ โดยกระบวนการที่เราใช้ในการสร้างน้ำพลาสมาของเราเนี่ยนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาคือใช้คำว่า plasma activated water นะหรือว่าชื่อเล่นคือ พาว เนี่ยนะครับ ภาษาชาวบ้านเอาง่ายมากเลยครับ ใช้คำว่าน้ำพลาสมาตัวนี้นะครับ ก็คือเราสร้างสถานะพลาสมาสถานะที่สี่ขึ้นมาก่อนนะครับ พอได้สถานะที่สี่ที่เป็นพลาสมาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราเอา product อาร์ โอ เอส หรือ อาร์ เอ็น เอส ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปในน้ำนะครับ เมื่อ product อาร์ โอ เอส หรือ อาร์ เอ็น เอส เข้าไปในน้ำเนี่ยจะทำปฏิกิริยาเคมีกับน้ำคือ เอช ทู โอ ทู นะครับ และสุดท้ายจะกลายร่างออกมาเป็น H เอช ทู โอ ทู นะครับคือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ นะครับจะอยู่ในรูปนี้นะครับแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยถ้าในน้ำดังกล่าวเนี่ยมีสารเคมีตกเข้าไปนะครับหรือแม้กระทั่งมีเชื้อต่างๆปนเข้าไปในน้ำดังกล่าวเนี่ยนะครับ เอช ทู โอ ทู จะกลายร่างเป็น โอ เอช radical นะครับแล้วก็ไปทำปฏิกิริยาเคมีกับสารเคมีดังกล่าวให้เกิดการสลายตัวหรือ แปลงร่างเป็นสารตัวอื่นที่ไม่มีพิษนะครับหรือแม้กระทั่งจะไปทำปฏิกิริยาเคมีกับเชื้อทำให้เชื้อดังกล่าวเนี่ยตายลง นะครับนี่คือกลไกที่เกิดขึ้นนะครับเราก็เลยสร้างน้ำพลาสมาด้วยกระบวนการแบบนี้นะครับและไปทดลองกับ พริกของเรานะครับที่มีสารเคมีตัวแรกนะครับคือคาร์เบนดาซิม นะครับที่อยู่บนผิวของพริกของเราเนี่ยนะครับเราก็เลยล้างด้วยน้ำพลาสมาที่เราสร้างขึ้นนะครับปรากฏว่าค่ามาตรฐานของคาร์เบนดาซิมที่ตกค้างนะครับในพืชผลทางการเกษตรจะต้องไม่เกิน สอง พี พี เอ็ม นะครับ ในเคสของเราเนี่ยนะครับเราเริ่มต้นมีคาร์เบนดาซิมตกค้างประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดหก พี พี เอ็ม นะฮะขออภัยและสุดท้ายพอเราล้างด้วยพลาสมาเสร็จปุ๊บเนี่ย จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง พี พี เอ็ม นะครับในตรงกราฟสีม่วงนะครับนอกจากนี้นะครับเราก็เอาไปทดลองกับคลอไพริฟอสนะครับเราพบว่าในเคสของคลอไพริฟอสเนี่ยของพลาสมาของเรานะครับพาวนะครับในกราฟสีม่วงนะครับเราสามารถล้าง คลอไพริฟอสตัวนี้นะครับให้เหลือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสาม พี พี เอ็ม นะครับค่ามาตรฐานอยู่ที่ สาม พี พี เอ็ม นะครับเทียบกันถ้าล้างด้วยน้ำกลั่นนะครับก็ยังเกินค่ามาตรฐานก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับอยู่ที่เหลือที่ สี่จุดหกหก นะครับหรือแม้กระทั่งล้างด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนตก็ตามนะครับยังเหลืออยู่ที่ สามจุดเจ็ดหนึ่ง พี พี เอ็ม นะครับค่ามาตรฐานบอกว่าต้องต่ำกว่า สาม พี พี เอ็ม นะครับ เราก็เอาน้ำพลาสมาของเราไปทดลองกับเชื้อนะครับก็คือเชื้อเชื้ออีโคไล นะครับเราพบว่าในเคสที่เราแช่ พริกของเราเนี่ยที่มีเชื้ออีโคไลในน้ำพลาสมาของเราเนี่ยประมาณ หก ชั่วโมงนะครับเราสามารถล้างเชื้ออีโคไลได้ลดลงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างน่าพอใจเพราะว่าผ่านมาตรฐานสินค้าเกษตรแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็เอาพลาสมาไปทดลอง ยับยั้งการเติบโตนะครับของเชื้อราเคเลคโตติกัมนะครับซึ่งเป็นสาเหตุของโรคแอทแทคโนสในพริกเนี่ยนะครับเราพบว่าเราสามารถยับยั้งการโตมันได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับดู side effect ของน้ำพลาสมาที่เกิดขึ้นนะครับต่อ คุณสมบัติทางกายภาพของพริกนะครับเราก็เทียบกันใน สี่ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างแรกคือเป็นน้ำพลาสมานะครับตัวอย่างที่สองเป็นการใช้คลอร็อก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับพริกนะครับตัวอย่างที่สามคือใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวอย่างที่สี่เป็น ดี ไอ Water นะครับ เรา เอาไปทดลองแล้วเราเก็บเก็บไว้ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับแล้วก็มาดูผลกันนะครับพบว่าในเคสของพลาสมานะครับในกรอบสีแดง นะครับซ้ายมือสุดนะครับเราพบว่าเคสของพลาสมาเนี่ยนะครับผิวของพริกเนี่ยยังคงความสวยงามนะครับและแทบจะไม่เห็น anthracnose นะครับที่อยู่บนผิวของพริกได้เลยนะครับในขณะที่คอลล็อกซ์หรือแม้กระทั่งแอลกอฮอล์เองก็ตามนะครับผิวเริ่มเหี่ยวเริ่มย่นเกิดขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งเห็นชัดมากครับถ้าล้างด้วย ดี ไอ water เนี่ยพริกเริ่มเน่านะครับหลังจากเก็บไปหนึ่งอาทิตย์นะครับนี่ก็สะท้อนให้เห็นว่า ทางพลาสมาเนี่ยนะครับค่อนข้างมีประโยชน์อย่างมากนะครับนอกจากล้างสารเคมีนอกจากฆ่าเชื้อได้แล้วเนี่ยนะครับยังทำให้สามารถยืดอายุผลิตภัณฑ์ได้ดีอีกด้วยนะครับ เราก็เลยไปทดสอบนะครับกับเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับมีงานวิจัยจำนวนมากนะครับที่ตีพิมพ์ออกไปแล้วนะครับเทียบประสิทธิภาพการระหว่างการใช้พลาสมากับการใช้โอโซนนะครับในการกำจัดสารเคมีตกค้างเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เราพบว่าพลาสมาเนี่ยมี performance ที่ดีกว่านะครับหรือบางเคสเนี่ยถ้าถ้า performance ระหว่างพลาสมากับโอโซนเท่ากันแต่ระยะเวลาที่พลาสมาใช้จะมีระยะเวลาสั้นกว่า นะครับรวมทั้งเมื่อเราเทียบกับการล้างสารเคมีตกค้างด้วยวิธีการอื่นไม่ว่าจะเป็น tap water นะครับหรือว่าใช้วิธีการอื่นพบว่าพลาสมามีศักยภาพที่ค่อนข้างดีกว่านะครับนอกจากนี้ พลาสมายังเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีสะอาดนะครับที่ไม่ไม่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สร้างได้ไม่ได้เรื่องไม่มีความไม่มีความซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้อันตรายด้วยนะครับ แผนการถ่ายทอดเทคโนโลยีของเรานะครับตอนนี้ ของเราเนี่ยเราค่อนข้าง proof idea จบแล้วในห้องปฏิบัติการ นะครับว่าเทคโนโลยีน้ำพลาสมาของเราเนี่ยสามารถล้างสารเคมีแล้วก็กำจัดเชื้อจุลินทรีย์และอีโคไลได้นะครับในพริกนะครับและตอนนี้เราได้เริ่มกระบวนการในการสร้างเป็นเครื่องต้นแบบออกมาแล้วนะครับก็คืออยู่ในเฟสที่สองนะครับตอนนี้ถ้าเทคโนโลยีของเราเนี่ยอยู่ใน ที อาร์ แอล หรือว่า Technology Readiness Level เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึง สี่ถึง สี่ถึงห้า นะครับก็คือการทำต้นแบบออกมานะครับนอกจากนี้นะครับพอเราทำต้นแบบได้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะพัฒนาเพิ่มเติมนะครับก็คือจะพยายามลดระยะเวลาในการล้างลง นะครับรวมทั้งเราจะขยายผลนะครับนอกจากใช้กับพริกแล้วเนี่ยเราจะเอาไปใช้กับผักผลไม้ชนิดอื่นด้วยนะครับแล้วเราก็จะศึกษาเรื่องของ กฎระเบียบต่างๆนะครับมีการยื่นจด ไอ พี ร่วมกับสวกนะครับแล้วก็จะทำการ license ไปนะครับโดยที่กลุ่มเป้าหมายในการถ่ายทอดเทคโนโลยีของเรานะครับก็อันแรกก็คือเป็น ยู ทู บี ก่อนนะครับก็คือเป็นจากสวกกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับถ่ายทอดให้กับเอกชนนะครับที่เป็น business ในการผลิตเครื่องจักรนะครับแล้วก็เทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับหลังจากนั้นเมื่อ license ไปแล้วเนี่ยบริษัทดังกล่าวหรือเอกชนดังกล่าวก็จะทำการผลิตนะครับเครื่องพลาสมาของเราออกมานะครับแล้วก็ขายให้กับ Final Customer นะครับ ก็คือเป็น บี ทู ซี ต่อมาอีกทีนะครับ โดยหลักการของเราหรือว่าวัตถุประสงค์ของเราคือเราจะทำเครื่องเป็น สอง สเกลนะครับ ก็คือระดับอุตสาหกรรมแบบครัวเรือนก็คือ household นะครับ แล้วก็ในระดับระดับอุตสาหกรรมการผลิตด้วย นะครับ ก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทคโนโลยีพลาสมาของเราตัวนี้นะครับ จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ food safety นะครับ ให้กับผู้บริโภคนะครับ และทำให้คนไทยกลับมายิ้มได้อีกครั้ง หรือแม้กระทั่งทำให้ยอดผู้ป่วยที่เกิดขึ้นจาก food safety ตัวนี้ลดลงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับงานวิจัยตัวนี้สำเร็จไม่ได้นะครับ ถ้าขาดการสนับสนุนจาก สวก.นะครับ ก็คือสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะครับ องค์การมหาชนนะครับ รวมทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ แล้วก็อุทยานวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับ อย่างไรก็ตามครับ ถ้าท่านสนใจเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สวก.นะครับ แล้วก็ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอท่านตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ